สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
อ่าพี่พีคุย เรียกแขกหน่อย
เรียกแขกเหรอ
เอาให้ถึงหมื่นคนนะ
นี่สองพันห้าแล้วนะ
เอาให้ถึงหมื่น
สวัสดีครับ
เอาให้ถึงหมื่น
เราเพิ่งเจอกันหลังจาก ขอแต่งเลยเนาะคือไม่ได้โผล่ที่กล้องไหนเลย
ใช่
เพิ่งมาโผล่ที่นี่แหละ
ไปแฉเร็ว
ฮะ
ไปแฉให้หนูหน่อย
ต้องถามพี่หมู
พี่บุ๋มเขาไปอยู่แล้วค่ะ เร็วไปแฉให้หนูมาหนึ่งเร็ว พี่บุ๋มจะได้พรีเซนเตอร์อีกตัวเลยนะ ถ้าขายดีอยู่แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่ไงทุกคนพิมพ์มาเร็วให้พี่พีไปแฉเร็ว มันมีเจ้าเดียวที่สู้ค่าตัวนะพี่พี
ไม่ไม่ ไม่แล้ว พูดงงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
อ่ะ เราปิดไมค์ได้นะเราปิดไมค์ได้
กำลังกำลังจะบอกว่า วันวันนี้มีคลิป อี พี สองแล้วนะ เผื่อจะมี อี พี สาม
เออมีอีกเหรอ
จริง
นั่นแปลว่าพี่บุ๋มขอแต่งงานพี่พีคือ
ๆอ่าใช่ ใช่หรือ
อ่ะใช่เหรอ พี่บุ๋มต้องขอ เร็วพี่พีเอาให้ถึงหมื่นคนเร็ว
พี่บุ๋มพี่บุ๋มอะไปติดต่อจะทำจะทำแหวนให้พี่เลย
เอาแล้วมารู้ได้ไงอ่ะเพื่อพี่พีบอก
เพราะว่าพี่เพราะว่าพี่บุ๋มติดต่อตอนที่นั่งอยู่ข้างพี่
เอาเลิศ
ที่ร้านอาหาร
ไปตอบพี่อีคิวใช่ไหม
ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้น
จริงๆพี่บุ๋มนิสัยไม่ดีเหรอ
จริงๆ ใช่เดี๋ยวเขาจะไลฟ์วันเกิดครูเจนนะครับ
เร็วพี่พีทห้าพันคนเร็ว
ห้าพันคน
ถ้าพี่บุ๋มบอกว่าไปแฉพี่พีจะไปใช่ไหมพูดกับหนูพูดกับหน้ากล้องก่อนเร็ว ถ้าพี่บุ๋มบอกว่าโอเคพี่พีไปใช่ไหม
ไม่ต้องถามพี่บุ๋ม
ครั้งเดียวเองไปโปรโมทช่อง ต้องถามพี่บุ๋มเท่ากับพี่พีไม่ไป แกงอ่ะ ทุกคนยุให้พี่ไปรายการแฉเร็ว
ไปค่ะเหรอ ไม่แล้ว
ถ้าวันนั้นยอดขายดีพี่บุ๋มได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกตัวเลยนะ แล้วมันจะตรงกับที่พี่บอกว่าพี่บุ๋มจะมีงานเข้ามาเยอะ ให้มาทางหนูบ้าง ขอทางหนูบ้าง
มันเป็นรายการกลางคืนใช่ไหม
ใช่
รายการกลางคืน
เบรกสองสี่ทุ่ม พี่ก็มีเวลาแต่งตัว
ต้องเลิกงานแล้วไปอ่ะ
ใช่
นี่คือโผล่มาครั้งแรกเลยนะ
ทุกคนว่าไง
เดี๋ยวเขาจะมี
ไปเลยค่ะเห็นไหม
ฮะ
แล้ววันนั้นหนูเชื่อว่าเรตติ้งเขาจะกระฉูดมั่นใจมากแล้วพี่บุ๋มก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์
ไม่มีใครถามอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่มีหนูบังคับ
เรา เราหาเรื่องอื่นคุยกัน
พี่พีไม่อยากไปอ่ะเศร้าอ่ะ
นี่เขาเขากำลังจะเป่าเค้กกันครับก็เลย
ไปไป
มาไลฟ์ ให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนเราจะได้เป่าเป่าเค้กด้วยกัน
ทุกคนขอหมื่นหนึ่ง เร็วพี่บุ๋มมีโทร
โอ้หมื่นหนึ่งเลยเนี่ย
เอาห้าพันก็ได้อะ พี่พีบอกแล้วห้าพันเพราะพี่บุ๋มมีเซอร์ไพรส์
ไม่ได้ไลฟ์นาน
พูดไม่เป็นละ
พูดไม่เป็นแล้ว
ไม่ได้นะพูดไม่เป็นละ ไปเลยค่ะ พี่พีไม่ไปอ่ะเศร้า
ไม่ ไม่ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่บุ๋มก่อนแต่ว่า ทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปกันวันนี้นะวันนี้เพิ่ง on อีก อีพีหนึ่งครับ
อะไร
พี่พีมีความจะไปรายการแฉให้หนูแล้ว
ไม่แต่
ไปคนเดียวอยู่แล้วเขาอยากให้ไปอยู่แล้วแหละ
ขอให้ไปคู่ค่ะ
มีน้องสี่คนเหรอ
แม่ไปคู่แม่นุ่น
เอาเป็นไรอ่ะ
ไม่อยากให้บิวไม่อยากให้คิวมีเงินไง
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะนิสัยไม่ดี ซึ่งในกาแฟอ่ะ
พี่บุ๋มมาแล้วเดี๋ยวก่อน
อีเวนต์ใช่ปะ เศร้ามาก
ดูเล็กกัน
มันก็ไม่ได้ออกอ่ะ
มาแล้ว
แม่แค่นี้ก็แพงสะบัด แล้ว
Happy birthday ปู่เบส
ห้าพันคนย่างพี่พีเอาคนอยู่เปล่า
ยิ้ม
สี่พันสาม
อ๋อหนูบอกห้าพันคนน่ะพี่พี
อ่ะยิ้ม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 
อยู่ดีพี่พีก็พูดไม่ออกอ่ะ พี่พีพูดไม่เป็นเหรอ ไม่ได้ไลฟ์นานเกินกล้อง
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นการมาไลฟ์ครั้งแรกหลังออนจากงานเลยนะยังไม่ได้ไลฟ์เลยสองอาทิตย์ ใช่ไหม ก็แหวน
ไปถ่ายรูปให้ว่าที่คุณแม่เขาเรียกว่าต้องเรียกแม่อะไร
แม่ยาย
แม่แม่
ไปถ่ายรูปให้คุณแม่ยายไหมคะไป
ใช่ป่ะแล้วของของผู้ชายเรียกว่าอะไรนะ
ไป
แม่ แม่อะไรวะ ทุกคน
แม่ ให้ตากล้องสุดสุดเทพถ่ายรูปให้แม่ได้ไหม
แต่เขาถ่ายแย่มากเลยนะ
อ่ะ
อุ้ยห้าพันห้าแล
อ่ะไป้ถ่ายรูปให้แม่มันเป็น
ว
ผมถ่ายผมถ่าย
ทุก
มันเป็นคอนเทนต์
แย่มากเลยนะ
คนรอดูเซอร์ไพรส์นะ
นะแม่ไปยืนถ่ายรูปอ่ะนี่ไง
รอดูเซอร์
อ่ะนี่เขาอยากอยู่เห็นไหม
กระซิบกระซิบอย่าเพิ่งออกรอดูเซอร์ไพรส์นะพ่อพี่บุ๋มมีอะไรจะเซอร์ไพรส์พ่อ
ไป ต้องหันกล้องทางเราสิ
เหมือนที่พี่บุ๋มไปเซอร์ไพรส์แม่ลีกลางไลฟ์ของแม่ตั๊ก
แม่ระวังตกนะ ไม่ลองดูเซอร์ไพรส์แม่แม่อาจจะแม่อาจจะตกน้ำ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออขอให้แม่ตกน้ำแม่จะได้ซื้อแม่ตกน้ำให้ดูหน่อยทุกคนอย่าเพิ่งออกนะ
พี่พีถ่ายเป็นได้จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวรอ Happy Birthday พ่อพี่บุ๋มด้วยกัน แม่ตกน้ำให้ดูหน่อยจะได้เป็นไวรัล แม่ตกน้ำให้ดูหน่อยเร็ว
หลังค่อมอ่ะสาว
เออ ลูกเขยถ่ายให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่ยายเหรอ เออ แม่ยายถูกแล้ว
ไม่รู้ต้องถามคนในนี้รู้ไหม
แม่ยาย แม่ผัวค่ะ
ได้เหรอ
แม่
เหลือจะเชื่อ
โอ้ยเหลือจะเชื่อ แม่ผัวเลยเหรอ พี่พีมีเฉลยแล้วเขาบอกว่าแม่ผัว
ทางนี้เรียบร้อยกว่าไม่เอาอย่ามันไม่ไม่ดี
ไม่แต่คอมเมนต์เต็มเลย
แม่ระวังหงายไปนะ
แม่ตกน้ำให้ดูหน่อย
มือถือมันเปิดอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ
โอเค
แม่ถอยไปอีกแล้วจะสวย
กล้องที่ดีมากอ่ะ
อันนี้อันนี้สวย
เบอร์
ไม่เบลอร์
พี่พีแม่แม่ต้องถอยไปอีกมันจะได้มุมก่อน
ไม่เบลอร์
ได้เอาเลย
อ่ะมายูยูถ่ายถ่ายอย่างงี้
มาไป
ถ่ายอย่างงี้
แม่ไป
กดกดข้างหน้า
ถ่ายให้ใครอ่ะ
ไปแล้วไป
ถ่ายให้แม่
เอาพี่พีชเลยถ่ายแล้วถือกล้องไลฟ์